มาท่องเที่ยวในเมืองใหญ่ทั้งทีนะครับมันก็ต้องมาสัมผัสชีวิตทั้งกลางวันและกลางคืนจริงไหมครับคุณผู้ชมว่าแล้วนะครับเมืองแห่งนี้ก็มีสีสันให้เราได้ค้นหาเหมือนกันเอาเป็นว่าผมชวนคุณผู้ชมออกมานอกเมืองกันสักนิดดีกว่าครับ
อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมพาทุกคนมาดูความงามยามค่ำคืนของเมืองสุราบายานะครับเราพาทุกคนข้ามมายังเกาะมาดูล่าครับเป็นเกาะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะมาชมความงามที่นี่ครับและวิวที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็นสะพานที่ยาวที่สุดของอินโดนีเซียมีความยาวถึงห้ากิโลเมตรด้วยกันครับ
สะพานสุรามารังแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อระหว่างสองเมืองนั่นก็คือเมืองสุราบายาและเมืองมารังนั่นเองครับโดยสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นสะพานข้ามทะเลระหว่างเมืองสู่เมืองที่ยาวที่สุดในประเทศก็ว่าได้ครับใครที่อยากจะมาสัมผัสแนะนำนะครับว่าให้มาเที่ยวชมตอนกลางคืนถึงแม้ว่าจะหาจุดชมยากสักหน่อยแต่รับรองครับว่าคุ้มค่าเอามากๆครับ
It's not the first time that you have begged me to go.
จากนั้นนะครับเราเดินทางมาต่อกันที่ถนนยอดนิยมของเมืองนี้กันครับจะเรียกว่าเป็นถนนสายอาหารแห่งหนึ่งก็ว่าได้นั่นก็คือถนนจีวอล์กนั่นเองครับ
แล้วมาท่องราตรีกันที่สุราบายานะครับผมผมพาทุกคนมาอยู่กันที่นี่ครับกับถนน G-Walk นั่นเองนะครับถนนที่นี่เนี่ยอารมณ์บ้านเรานั่นก็คือถนนโต้รุ่งนั่นเองครับมีร้านค้าต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายให้คุณได้เลือกกันนะครับที่นี่นะครับมีอาหารหลากหลายสไตล์ให้คุณได้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารจีนอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารพื้นเมืองของคนที่นี่นะครับที่สำคัญนี่นะครับมีร้านให้คุณได้เลือกหลากหลายจากที่แพงที่สุดไปจนถึงถูกที่สุดแล้วครับตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองสุราบายานะครับตลอดความยาวหนึ่งกิโลเมตรนี้นะครับร้านไหนจะน่าสนใจบ้างแล้วก็ตามผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ถนนจีวอล์กแห่งนี้เป็นตลาดโต้รุ่งที่อยู่ฝั่งตอนใต้ของเมืองสุราบายาครับโดยถนนแห่งนี้จะมีของกินต่างๆนานาให้เราได้เลือกชิมกันตลอดทั้งเส้นทางเรียกว่าใครที่มาเยือนที่เมืองนี้ก็จะต้องมาช็อปมาชิมที่ถนนแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ
I break bone stealing, mobile phone saying I'm cutting deals for these homeless meals making.
วันนี้ผมโชคดีนะครับทุกคนครับเพราะว่าพอผมเดินผ่านมาเสร็จปุ๊บนี่นะครับเขาก็ถามผมว่าเฮ้ยนี่คือคนไทยหรือเปล่านะครับแล้วเขาก็เอาขนมนี้มอบให้แล้วก็ถามว่าทีมเราเนี่ยมาทั้งหมดกี่คนครับที่นี่เนี่ยเขาชื่นชอบคนไทยมากเลยทีเดียวนะครับและขนมที่เขาให้ผมเนี่ยก็อารมณ์ประมาณขนมโป๊งเหน่งบ้านเราอะนะครับทุกคนดูหน้าตาน่าทานเหมือนกันครับลองดูแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ผมเจออีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับอารมณ์ก็ประมาณเหมือนปาท่องโก๋บ้านเรานะครับทุกคนดูจากตะแกรงดูจากทุกอย่างแล้วเนี่ยลักษณะก็จะมีขนาดใหญ่กว่าแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเก็บร้านแล้วล่ะครับทุกคนครับ ก็ดูน่าสนใจเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารให้คุณได้เลือกหลากหลายครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยตลอดหนึ่งกิโลเมตรที่เห็นนี่นะครับส่วนมากจะเป็นอาหารจีนแล้วก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นครับส่วนอาหารพวกอาหารฝรั่งอะไรเนี่ยก็พอจะมีบ้างบางร้านนั่นเองนะครับแต่ที่หยุดดูเนี่ยก็จะมีอาหารพวกซีฟู้ดนะครับก็จะมีตูเอ้ยก็จะมีปู ตัวเป็นๆแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราพาคุณผู้ชมออกนอกเส้นทางการท่องเที่ยวสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังพาคุณผู้ชมมาสัมผัสความน่ากลัวกับความเชื่อเรื่องผีที่คล้ายๆกับบ้านเราเพียงแค่ต่างศาสนาเท่านั้นเองครับ
ที่เมืองสุราบายานะครับนอกจากเราจะได้สัมผัสความงามของวิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆมีหนึ่งเรื่องที่ชวนขนหัวลุกมากเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือเรื่องเล่าของบ้านหลังที่อยู่ตรงนี้แหละครับทุกคนครับเป็นเรื่องเล่านะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาวัยรุ่นหรือคนต่างๆทั่วๆไปทั่วเมืองสุราบายาเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิงที่ดุมากแล้วไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับที่อยากจะมาลองเปิดประสบการณ์แบบนี้เราจะเห็นว่าเหล่าบรรดาวัยรุ่นต่างๆเนี่ยมักจะมาอยากสัมผัสหรืออยากจะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปนี่นะครับไกด์ในพื้นที่ผมเนี่ยก็บอกเลยว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราจะต้องมีการ protect ตัวเองด้วยการมีคนที่เขามี six sense ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับคอยไล่มนต์เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรานี่นะครับเกิดอะไรนั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปทำการ protect ตัวเองก่อนที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปสัมผัสแล้วก็เปิดประสบการณ์ข้างในครับ
บ้านหลังนี้มีประวัติคร่าวๆครับ ตามความเชื่อของคนที่นี่นะครับ เขาเชื่อกันว่าถ้าคุณขอสิ่งใดจะต้องแลกมาด้วยชีวิต เศรษฐีในบ้านหลังนี้นะครับ เขาขอให้รวยครับ แล้วเขาก็รวยจริงตามคำที่เขาขอ แต่ไม่ยอมแลกชีวิตให้กับสิ่งที่เขาบนบานศาลกล่าวเอาไว้ พวกเขาตัดสินใจที่จะหนี แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตกันยกครัวครับทำให้บ้านหลังนี้มีความเชื่อว่าเฮี้ยนสุดๆและที่เหมือนกับบ้านเรานั่นก็คือบ้านหลังนี้มักจะมีผู้คนที่เข้ามาแสวงโชคด้วยการนำเอาธูปมาปักไว้ที่ห้องใต้ดินแล้วรอดูว่าเป็นเลขอะไรเพื่อไปเสี่ยงโชคด้วยครับแถมยังเคยมีรายการดังๆของประเทศอินโดนีเซียมาถ่ายทำแล้วก็ถูกลองดีไปด้วยล่ะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ มีคนเล่าว่านี่คือบ้านของเศรษฐีครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะ ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นหอมของดอกมะลิอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าผมไม่ได้ถามคนอื่นนะครับ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดไปเองหรือเปล่า จนกระทั่งไกด์ในท้องที่นี่นะครับเขาบอกมาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณได้กลิ่นเหม็นหรือว่าได้กลิ่นหอมของดอกมะลิ นั่นหมายความว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะอยู่แบบรอบๆตัวคุณ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้กลิ่นหอมหอมมากๆจนจนหาจุดจุดเริ่มต้นของของน้ำหอมหรือว่าดอกไม้นี่มาจากไหน คือดูจากกวาดสายตาไปทั่วคือผมไม่เห็นดอกมะลิที่ไหนสักดอก แล้วก็ไม่ได้จับอะไรด้วยทั้งนั้นนะครับ แต่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอม ผมก็เลยอยากจะรู้สึกว่าตอนนี้มันขนลุกไปหมดเลย ตามผมขึ้นมาข้างบนกันดีกว่าครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับไกด์ในพื้นที่เนี่ยนะบอกผมมานะครับเพราะเขาเป็นคนเดียวในกลุ่มที่มี Sixth Sense เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเห็นเด็กผู้ชายนะครับวิ่งไปวิ่งมาตามระเบียงตรงนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มเหมือนมีกลิ่นมะลิอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ขนนี่ก็รู้สึกว่ามันมันลุกแบบบอกไม่ถูกเหมือนกับว่าสัมผัสพลังงานบางอย่างได้รู้สึกมันขนลุกบอกไม่ถูกเหมือนกันทุกคนครับตอนนี้นะครับคนที่เป็นไกด์เนี่ยบอกว่าเจอผู้หญิงในห้องนี้ครับจะบอกว่ามีผู้หญิงอยู่อยู่อยู่ด้านนี้นะครับทุกคนครับอยู่ในห้องน้ำซึ่งผมก็ไม่สามารถสัมผัสได้ว่าผมไม่สามารถเห็นนะครับแต่ก็รู้สึกเหมือนขนลุกบอกไม่ถูกในเรื่องของ Sixth Sense ของแต่ละคนเนี่ยจะมีได้มาในระดับที่ไม่เท่ากันนะครับ
การท่องเที่ยวบางครั้งแค่ได้ยินเขาเล่ามามันอาจจะไม่เห็นภาพ หรือเพียงแค่อ่านก็อาจจะได้แค่ความรู้ แต่คุณจะไม่มีวันได้ประสบการณ์ ถ้าคุณไม่ลองค้นหาด้วยตัวของคุณเอง เหมือนเช่นเมืองเมืองนี้นั่นเองครับ ที่หลายๆ คนอาจจะมองเพียงแค่เป็นทางผ่าน แต่ลืมลองมาสัมผัสทำให้พลาดความสนุกและความตื่นเต้นหลาย ๆ อย่างนั่นเอง ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ signature ของเมืองนี้กันบ้างครับ จะมีอะไรที่คุณมาที่นี่แล้วไม่ควรพลาดบ้าง ติดตามครั้งต่อไป Life is Travel เพราะชีวิตคือการเดินทางครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง และนี่คือการเดินทางของผม สุราบายา ประเทศอินโดนีเซีย